ตัวละครตัวนี้เนี่ยถูกพูดถึงแล้วพูดถึงอีกนะครับ KravenTheHunter ตอนแรกก็บอกว่าไอดริสเอลบาจะมาเล่นแต่ก็มีคนนั้นคนนี้โผล่มาเต็มไปหมดนะครับไอดริสเอลบาเนี่ยใกล้เคียงมากๆละตัวละครตัวนี้อยู่ในจักรวาลสไปเดอร์แมนนะครับตอนนี้มีข่าวครับว่าทาง Sony Pictures มีการไปจีบนักแสดงคนหนึ่งครับว่าอยากให้มารับบท KravenTheHunter ให้มาเป็นตัวร้ายให้มันเป็นนักล่าสุดโหดในจักรวาล Spider-Man หรือว่า Spider-Verse น่าจะเป็น Spider-Man ฝั่งที่เป็น Venom มากกว่านะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วครับว่าหลังจากจบ Spider-Man Homecoming 3 เนี่ยที่อยู่กับ Marvel เนี่ยผมว่าทุกอย่างต้องคืน Sony แล้วล่ะครับ Sony เอาคืนหมดแน่ แล้ว Sony ก็จะทำเอาเอง คนที่ Sony จีบมาให้รับบทนี้ก็คือ Keanu Reeves ครับตอนนี้ยังเป็นแค่ข่าวกึ่งกึ่งข่าวลือนะครับว่ามีการติดต่อมีการดีลกันว่าทาง Sony อยากจะให้ Keanu Reeves มาแสดงเป็น KravenTheHunter ในหนังชุด Spider-Man นะครับแต่ณช่วงเวลานี้เนี่ยวินาทีนี้เลยเนี่ย Keanu Reeves มีงานตกค้างอยู่ยังไม่ได้ฉายอีกพอสมควรนะครับอย่างน้อยๆก็หนังใหญ่ 2 เรื่องแล้วครับ Matrix ภาคที่ 4 แล้วก็ John Wick Chapter 4 ซึ่งน่าจะยังไม่จบแล้วนะ John Wick ก็น่าจะมีต่ออีกนะครับโดยตัวของ Keanu Reeves เนี่ยพูดกันตรงๆว่าณวันนี้แกไม่ค่อยได้รับงานตามความดังเขาเรียกว่าอะไรอะตามแบบบทนี้จะต้องส่งให้ฉันมีชื่อเสียงมากๆบทนี้จะต้องนำมาซึ่งค่าตัวมหาศาลอนาคตอันรุ่งโรจน์จะมาจากบทนี้ Keanu Reeves ไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้วฮะแกผมอย่างที่ผมบอกเสมอฮะว่าแกเล่นจอห์นวิกอ่ะแกช่วยเพื่อนเพื่อนแกเป็น stunt ทำ Matrix มาด้วยกันแล้ววันหนึ่งมันมากำกับหนังก็เลยคุยกันเฮียเล่นป่ะเฮียเล่นให้ผมหน่อยดิเล็กๆเรื่องมือปืนแบบหมามันตายแล้วมันไปแก้แค้นให้หมามันอ่ะนิดเดียวแล้วก็ถ่ายถ่ายกันก็สนุกสนุกแม่ง4ภาคแล้วเนี่ย <laughs> แกก็อย่างเงี้ยฮะแกไปเล่น Bill and Ted อย่างเงี้ยครับแกก็เล่นอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยนะฮะอะไรสนุกสนุกเป็นเหตุผลส่วนตัวในการเลือกรับบทมากกว่านะครับฉะนั้นนักแสดงใหญ่ๆหลายคนปฏิเสธนะครับในการมารับบทในการมามีบทบาทในหนังซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นไม่ใช่ว่าดูถูกหนังซูเปอร์ฮีโร่ว่าเป็นหนังแบบสวนสนุกอะไรแบบนั้นไม่ใช่ฮะแต่ผมอ่านสัมภาษณ์หลายๆคนเนี่ยเพราะว่าผมเคยคิดว่าจะทำสกู๊ปเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งเพราะมันมีอีกเยอะเลยหลายคนให้ความเห็นเหมือนกันครับว่ามันภาระเยอะครับการมาอยู่ในหนังซูเปอร์ฮีโร่อ่ะมันไม่ได้จบแค่แบบแสดงจบแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้ก็เป็นนักแสดงแค่นั้นคือการมาอยู่ในหนังซูเปอร์ฮีโร่มันมีภารกิจที่ต้องทำอีกต่อเนื่องยาวนานนอกจากหนังภาคต่อแล้วในชีวิตประจำวันก็ต้องทำนู่นนี่นั่นคือคุณจะกลายเป็นอันนั้นไปเลยนะครับอันเนี้ยตัวคริสอีแวนเคยกลัวฮะไม่อยากเป็นอเมริกาไซเฟรดก็ไม่อยากเป็นเพราะว่าอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างที่คือมันไม่เชิงภาพติดตัวอย่างเดียวนะคุณเตอร์เห็นนะว่ามันรับผิดชอบเยอะฮะมันรับผิดชอบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมันไม่ได้จบแค่หน้าจออย่างเดียวดังนั้นแล้วเหตุผลอีก108ฮะที่จะต้องพิจารณาครับแล้วเราจะได้เห็นว่าเราจะได้เห็น Keanu Reeves ในบทนี้หรือไม่เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เราได้เห็น Keanu Reeves ถูกทาบทามให้มาอยู่ในหนังซูเปอร์ฮีโร่ เต็มไปด้วยตัวละครที่เหมาะสมสำหรับ keanu reeves ครับ คือให้เล่นเป็นห่าอะไรก็ได้แล้วครับใครก็อยากได้ keanu reeves ไปเล่นครับแกเล่นอะไรก็เปรี้ยงเนาะแกเล่นอะไรก็น่าสนใจเนาะแล้วไปเล่น Knock Knock เนี่ยผมแบบ <laughs> ป๋าอะไรของป๋าวะไปเล่น Knock Knock นั่นคือเรื่องราวของ Sony Picture Universe of Marvel Character กับตัวละครใหม่ล่าสุดที่มีแผนว่าจะใช้งานครับ อันเนี้ยอาจจะไม่ได้ confirm ว่า Keanu Reeves เล่น แต่ว่าน่าจะเป็นการยืนยันว่า Sony หันเข็มทิศมาที่ KravenTheHunter ครับว่าในอนาคตต่อไปในจักรวาล Spider-Man ของ Sony เราน่าจะได้เห็นตัวละครตัวนี้ครับแค่เจ๋งนะแค่กลับมาเพราะไอ้จอห์นวิกนี่เลยใช่ไหมใช่แหละกลับมาเหลือเชื่อมากเลยอะคือพล็อตภาคแรกบอกถ้าเราเป็นเจ้าของตังค์นะฮะแล้วบอกว่าเราจะทำหนังเรื่องนี้แล้วเราจะต่อกัน 4-5 ภาค ผมไม่เชื่อจริงนะฮะหนังอะไรมึงฆ่ามี ล้างแค้นให้หมา <laughs> ถูกใจคนดูไปทั่วโลกนะครับ แล้วเราก็รอคอยกันอยู่ทั้ง Matrix ภาคที่ 4 แล้วก็ John Wick Chapter 4 นะครับ Guardians of the Galaxy Volume 3 นะครับ ตอนแรกเขียนบทเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจมส์กันโดนไล่ออกจากดิสนีย์ไปกลับมา แล้วก็น่าจะมีการแก้บทเยอะพอสมควรนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากการที่ตัวแฟนหนังเนี่ยเขาทวิตถามเจมส์กันครับว่าพวกเราจะต้องร้องไห้กับ Guardians of the Galaxy ภาค 3 อีกแค่ไหน ถามจริง เพราะว่า Guardians of the Galaxy เนี่ยมันทำเราร้องไห้มาหนักๆ ก็ภาคหนึ่งก็ทีหนึ่งน่าจะเป็นตอนไอ้กรูทตาย แล้วก็ภาค 2 ก็โอ้ยนะยอนดูนี่หนักเลยครับ เจมส์กันบอกว่าไม่ใบ้แล้วกันฮะ แต่ว่าผมร้องไห้เป็นเผาเต่าเลยครับ ตอนที่เขียนบทหนังเรื่องนี้อย่างเงี้ยพอเจมส์กัน hint มาแบบเนี้ยแม่งมีใครตายแน่เลย แล้วเราก็เอามาตารางมากางได้เลยครับ ว่าใครจะตายได้บ้างใน Guardians of the Galaxy ผมว่ากาโมราไปจริงๆ แต่ถ้ากาโมราตายไม่ซึ้งละ เพราะกาโมราตายไปแล้ว ผมว่า Drax the Destroyer จะ Impact แล้วแม่งไอเดฟบาติสต้ามึงออกไปจากดิสนีย์สักทีปากดีเหลือเกิน <laughs> ผมว่า Drax the Destroyer เพราะมันมีประเด็นกับธานอส แล้วประเด็นกับธานอสมันก็หมดแล้วล่ะ เรื่องที่ติดค้างในใจ เรื่องครอบครัวที่โดนล้างไปหมด เพราะไอ้ธานอสโหถ้า Drax the Destroyer ตายนี่เผาเต่าของจริงนะครับแมนทีสตายเงินงั้นๆมาวะอาจจะน่าสงสารและน่าเวทนาหน่อยไอ้ล็อกเก็ตผมว่ายังไม่ตาย ผมว่ายังใช้ได้อีกเยอะ คุณอย่าลืมนะล็อกเก็ตนี่แบรดลีย์คูเปอร์นะครับ โอ้ผมว่าล็อกเก็ตกับกรูทอะ อย่างผมเสียวๆพี่ Drax the Destroyer ว่ะแล้วล็อกเก็ตอะพูดตรงๆนะล็อกเก็ตตายก็ไม่น่าจะ Impact เท่าไอ้แดร็กนี่มันคนรักมากเลยนะตอนเนี้ย เสียวไส้เหมือนกันนะ <laughs> เสียวไส้เหมือนกันนะรอดูครับรอดูว่าจะเอายังไงแต่ว่านี่คือตะกอนเล็กๆน้อยๆครับจากหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy แล้วก็พุ่มกับเจมส์กันนะฮะอ่ะถึงแม้คุณจะไม่ค่อยสนใจแกก็ตามแต่ว่าก็ต้องพูดถึงแกบ่อยๆนะฮะพี่ซีมูหลิวฮะกับ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ครับแกออกมาบอกว่าอดใจรออีกนิดเดี๋ยวจะได้ดูตัวอย่าง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings รับรองว่าสมการรอคอยแน่นอนแกคงไม่ค่อยได้เทคโซเชียลมีเดียนะครับเพราะไม่ค่อยมีใครรอเท่าไหร่ นี่คือ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings นะครับ Blade Blade ที่มาเวลจะทำมีการเปิดตัว มาเชอร์ฮาร่าอาลีเอาไว้ตั้งแต่ตอนแกดังใหม่ๆแกดังแบบได้ออสการ์ได้อะไรฮะ Moonlight เล่นอะไร Green Book อะไรพวกนั้นน่ะจนตอนนี้แกเริ่มฟีบลงมาพอสมควรแล้วเนี่ยแกถูกทาบทามแล้วก็เอาให้เป็น Blade นะฮะแล้วก็โปรเจกต์ก็ยังไม่ได้ทำแต่มันมีข่าวว่า Blade มาเวลน่าจะให้ผู้กำกับผิวสีให้ผู้กำกับผิวดำกำกับเท่านั้นนะฮะรอดูแล้วกัน